ตูดูดูตูดูตูดูตูดู ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับน้องโพนี่กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้โพนี่ก็จะมาแนะนำเกมนะ Mermaid Riches นะของทางค่าย PG นะ เกมเก่าที่เก่าเก่าเก่ามากๆเลยนะทุกคน ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวน้องโพนี่ก็จะพาพี่ๆทุกคนนะ ไปดูอัตราการจ่ายของทางค่าย PG ที่ปล่อยให้ผู้เล่นกันก่อนเลยดีกว่านะคะ อันแรกเลยนะจะเป็น overall นะอยู่ที่ 96-97% นะ นั่นก็คืออัตราชนะการจ่ายโดยรวมนั่นเอง ต่อมาจะเป็นไหลนอกนะ ไหลนอกเกมนี้จะอยู่ที่ 76% เลยนะ แล้วก็อัตราเข้าฟรีเนี่ยจะน้อยมากๆเลย 21 กับ 22 นะ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะสำหรับเกมที่ไม่มีซื้อฟรีนะ ส่วน maximum ในการคูณนะ ข้างนอกก็อยู่ที่ 3,000 กว่านะ ข้างในอยู่ที่ 20,000 รูปหน้าเกมก็จะเป็นรูปนางเงือกตัวน้อยนะลอยอยู่บนน้ำแบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ตัวอักษรพิเศษนะก็จะมีมุกทองกับมุกม่วงนะ แล้วก็จะมี scatter นะ เดี๋ยวมุกทองกับมุกม่วงเป็นยังไง อธิบายในเกมนะ อันนี้นะจะเป็นอัตราไม่ใช่อัตราสิเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย scatter นะ scatter เข้า3ตัวนะ ได้8หมุนฟรีนะ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมาก แต่ก็โอเคอยู่ไม่ได้น่าเกลียด ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตารางการจ่ายนะ เงินรางวัลนั่นเองว่าตัวนี้ถูกเท่าไหร่ แล้วได้เท่าไหร่นะ แพงเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะ เข้ากี่ตัวได้ขนาดไหนอะไรอย่างนี้
กลับมาได้อยู่ ลองไหลเล่นๆนะ อันนี้ลองไหลเล่นๆก่อน
Yes! Come on. Yes! Come on.
ต้องเล่นแบบขยับ bet ไหลแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ อย่าไปย้ำ bet เดิมนะเจ็บนะทุกคน โอ้ยขาดทุนแล้ววะ ขาดทุนแล้วว่ะ scatter ไม่เข้าเลยนะ
Yes!
Scatter เข้ายากมากๆเลยนะ แต่ว่าไหลนอกก็ถือว่ามาได้อยู่นะ ไม่ได้มาดีแต่ก็ได้อยู่นะ พออยู่ได้นะ โพนี่ก็จะพยายามแบบเล่นให้ครบทุกเกมนะ เผื่อพี่ๆคนไหนที่มาดู แล้วเอ้ยเกมนี้โพนี่เล่นเข้าดีเงี้ย แล้วอยากตามนะก็ได้นะ เกมไหนที่โพนี่เล่นไม่ค่อยแตกไม่อยากตามก็ไม่ว่ากันนะทุกคน เพราะว่าน้องมาแนะนำเกมให้ดูนะคะ เอาแบบเรียวๆกันไปเลยได้ก็บอกว่าได้นะ เสียก็บอกว่าเสียนะ ให้เห็นกันไปจะๆเลยนะ เรียบร้อยนะ bet 40เข้า scatter นะ 8หมุน auto ต้องมาแล้วครับพี่ อือหือ เอาเธอไปกินนะเอาไปกินข้างในจะเปลี่ยนตัวคูณนะข้างนอกจะเป็น135หรือเปล่าเมื่อกี้นะแต่อันนี้จะเป็น2 4 6 10นะ มาดูว่า8หมุนเราจะได้เท่าไหร่นะหรือจะไม่ได้เลย เฮ้ยฟรีในฟรีหรือเปล่าทำไปเล่นไปทำไปเล่นไปทำไปเล่นไป เฮ้ย ได้หอยมุกนะ แล้วเอามาทำไมไม่ได้มีผลอะไร นี่ กระเบนมาลูกกระเบนมา โอ้กระเบนไม่มา ไหลไปลูก คูณนะไปสวย เค เคด้วย เคด้วย <laughs> ไม่เข้านะ กว่าจะเข้าก็ให้บึ้มๆหน่อยเถอะพี่ เอ็งจะไม่ให้อะไรเลยไง เออ คูณมันเข้าไปโอ้ยหอยมุกมาดอกนี้แตกเลยครับรออะไรอะ แตกเลยครับรออะไร บอกเลยว่าถ้าหีบมานะ หีบมาหิ้วหีบหนี หีบไม่มา เรียบร้อยตัวแพงเข้าอย่างนี้คูณ10ไป ไงล่ะดอกเดียวทีเดียวเลยจ้ะ แค่นี้ก็สบายใจแล้วกำไรเน้นๆนะบอกเลยว่ากำไรเน้นๆ แตกมาเลยสัก 3,000 ได้ไหม ขอสัก 3,000 ได้บ่ ได้บ่อ้าย 2,620 นะดอกเดียว เอาเรื่อง เอาเรื่องเลยครับพี่เบา โอเคนะด้วยความที่เป็นการที่เข้าฟรีให้นะต่อให้ไม่เป็นหมื่นไม่เป็นแสนนะต่อให้แบบไม่ 5-6 พันนะแต่มันคือการเข้าฟรีนะได้8หมุนฟรีแล้วได้มา 2,600 นะแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะอันนี้ก็คือกำไรของเราเน้นๆไปแล้ว ถือโอเคนะไม่ได้ขาดทุนนะถึงไม่ได้เยอะแต่ก็ไม่ได้ขาดทุนนะ อ่ะสำหรับวันนี้นะสำหรับเกม Mermaid นะโพนี่ก็ต้องบอกว่า ไหลนะแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาในการเลี้ยงเบ็ดหน่อยนึงนะแล้วก็ใครนะที่สนใจนะอยากเล่นตามนะอยากเล่นที่เดียวกันก็ข้างล่างคลิปได้เลยนะคะแล้วตอนนี้Podum888นะมีกิจกรรมนะเครดิตฟรีนะแล้วก็จะมีโปรโมชั่นสำหรับพี่ๆสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่านะใครที่สนใจก็ไปเลือกเล่นกันได้เลยใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามพี่แอดมินได้เลยนะเดี๋ยววันนี้โพนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย